โฮป เตรียมตัวนะ หนึ่งสองสามไป เร็ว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  เร็วเร็วเร็ว เร็ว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  เร็ว เร็วดิ เร็วใครชนะจับมามีได้ใครชนะจับมามี โอ้โห
เสมอกัน
เสมออะไรแล้วโห รอบนี้โฮมชนะ
โอ้ยครบอีกนิดเดียวเองครบ อีกนิดเดียวเองครบชนะแล้ว
เอออีกนิดเดียวต้องเร็วขึ้นอีก
อ่ะกินน้ำก่อน
โอ้ระวัง
กินน้ำก่อน โอ้ยขอดูผู้ชนะหน่อยรู้สึกไงบ้างครับ
แล้วก็กินนะ
ผู้ชนะรู้สึกไงบ้างครับ
เลือดเลือดเลือดดีพูดเยอะขึ้นเยอะเลย
เดี๋ยวดีขึ้นเยอะเลยโอเค อุ้ยลิงลิง หนึ่งสองสามสี่ ห้า
โอ้ยห้าเอง
หก เจ็ด แปด เก้า สี่ อ้าว กระโดด กระโดดสิบครั้งหนึ่งต่อเอาแล้วกระโดด
กระโดดเบรกโค้ง
โอเค
ไม่รอไอ้ถุงตรงนี้ตรง
อร่อยไหมจ๊ะ อร่อยไหมจ๊ะ อร่อยไหมจ๊ะ
เฮ้ยดูสิอะไรวะว้าว
ได้ เอ้ยไม่ใช่เขาเอาเครื่องบินโอ้
อันนี้อะไรเนี่ยอ่ะ เครื่องบินเอาไปทางไหนขยอน
เขาโยน เนี่ย เขาเอาเครื่องบินมาเล่นไง
อืม
โอ้โห
เขาเขาโยนมันตรงนี้ยังไงโอ้ยเขาเขาโยน
สวยเนาะสวยมาก
เขาเขาโยนในท้องฟ้าเลย
ใช่ใช่
ฮะทำไมเขาโยนเก่งจัง
ดูหน่อย
ทำไมเขาโยนเก่งจังเลยครับ อ๋อไม่ของเขาอยากเล่นเหมือนกัน
เอาเลย
อ๋อผมก็อยากเล่นเหมือนกัน
เอาเลยอุ๊ย
อืม
เรียบร้อย
เดี๋ยว ปัก อืม อีกแมง
ลอง
สูงโอ้ โห โคตรสูงโคตรสูง โอ้
โอเค
ไอ้นู่น
เออเออเออ
แบบ อืมเด็กละ